สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาลี สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองนะครับกับโตออโต้คาร์กับเช็คโตออโต้คาร์นะครับวันนี้นะครับผมมีลูกค้านะครับ
สวัสดีครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก อายุขนาดนี้ไม่ขอบอกตัวเลขแล้วกันครับ แต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากครับ มารับรถเป็น Toyota FORTUNER ของเรานะครับพี่ชาลีสวัสดีครับ เป็นไงครับพี่ชาลีวันนี้มารับรถที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์เรื่องของการบริการก่อนก็ได้อะขอคอมเมนต์หน่อยพี่
สวัสดีครับ บ้าน บริการเหรอดีครับมีร้านอาหารด้วย ไม่ต้องหิ้วท้องจากบ้านมาได้ไม่กินข้าวจากบ้านมากินที่นี่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับผม
เข้าห้องน้ำก็มีรถขับมา
ใช่ก็ในร้านอาหารเนี่ยคือว่าของเราอ่ะมาถึงปุ๊บเรามีการส่งให้ลูกค้ายังไงเราบริการลูกค้าคือไปสั่งมาข้างนอกแล้วก็มาบริการพี่ชาลี
นั่นแหละ ครับ มีน้ำฟรี
น้ำฟรี
มีอาหารมีขนมปังฟรีกินจนจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ โอ้ ครับพี่ชาลีรู้จักทางร้านโตโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนอะครับ
YouTube ครับ
YouTube
ดูแบบเอ้ย
อ๋อ
มีรถนู่นรถนี่เอ้ยมีประกันถ้าว่า
เครื่องยนต์และเกียร์อะไรอย่างนี้
ภายใน เครื่องเกียร์อะไรต่างๆก็ลองดูมาดู
อ๋อ ครับแล้วมาที่โตโต้คาร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยพี่ชาลี
สองที่สองครับ
ครั้งที่สองครั้งที่สองคือมารับรถครั้งแรกคือมาดูรถแล้วก็ทำสัญญาตัดสินใจซื้อรถเลย
ครับ มารับรถ ว่าจะดูเฉยๆไง
ว่าจะดูเฉยๆใช่ไหมครับอุ้ยทำไมถึงซื้อเลยวันนั้นดูเฉยๆ
ติดลมปาก
ติดลมมอง
อะไร
ติด ในเรื่องของคุณภาพรถด้วยใช่ไหมครับคุณภาพรถคุณภาพบริการที่ทางร้านโตโต้คาร์มีให้นั่นเองครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าพี่ชาลีสมมติว่ามีเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องต้องการใช้รถยนต์มือสองสักคันหนึ่งอ่ะพี่ชาลีแนะนำทางร้านโตโต้คาร์ให้กับบุคคลเหล่านั้นหรือเปล่าครับพี่
โอ้แนะนำตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วครับ
แนะนำไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ยจะมาหรือไม่ครับพี่ชาลีดูแล้ว
แนะนำไปแล้วครับ อันนี้ตอบไม่ได้นะแต่
อ๋อแต่แนะนำไปแล้วใช่ไหมครับขึ้นที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถของผมแล้วก็การบริการของผมแล้วจะปิดอะไรลูกค้าที่พี่ชาลีแนะนำมาให้ได้ใช่ไหมครับ
แนะนำไปแล้ว ใช่ อันนี้หนึ่งคุณต้องบริการดีอยู่แล้วแต่สำคัญที่ผมแนะนำไปถ้าเขามีเงินเขาน่าจะมาเท่านั้นเอง
ครับ โอ้โหโอเคเลยครับพี่ชาลีมาสุดท้ายแล้วครับพี่ชาลีเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวหรือว่า
ครับ
recheck หน่อยว่าทางร้านโตโต้คาร์กับเซลเช็คเนี่ยบริการพี่ชาลีถูกใจหรือเปล่านะถ้าบริการครั้งนี้ถูกใจพี่ชาลีเดี๋ยวผมนับ1
ครับ
2 3พี่ชาลี กดไลค์ให้ทางโตโต้คาร์แล้วบอกโตโต้คาร์สุดยอดหน่อยนะถ้ายังไม่ถูกใจบริการครั้งนี้ก็ยังไม่ต้องยกมืออะไรก็ได้ครับพี่ชาลีเดี๋ยวผมนับก่อนเลยนะพี่นะ
ครับผมครับ ครับ ครับ
นับ1 2 และ 3 ครับ
ออโต้คาร์สุดยอด
สุดยอดเลยครับพี่ชาลีขอบพระคุณมากครับพี่ขอให้รถคันนี้ที่พี่ชาลีได้นำไปใช้งานขอให้นำพาเงินนำพาทองเข้ามาสู่พี่ชาลีนะครับ
ครับ ครับขอบคุณสาธุครับ
ครับ ครับประกอบธุรกิจเฮงๆรวยๆครับพี่ชาลีขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณ